เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง ดรีม Dream channel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Soul Knight หรือว่าอัศวินแห่งวิญญาณ อี พี ที่สามนะครับ ก็เราก็เราก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับสำหรับเกม Soul Knight อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Soul Knight ใน อี พี ที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ เพราะว่าผมมีงานยุ่งหลายอย่างนะครับ ก็เลยไม่ไม่ได้ทำ YouTube เลยนะครับ อ่า วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิป Soul Knight ต่อกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอผมได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ถ้าหากมีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องกราบขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไป ก็นะครับที่ผ่านมานะครับ ผมก็เล่นเกมตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ ผมก็เล่นเกม Soul Knight บ้างนะครับ เล่นกับเพื่อนบ้างนะครับ เล่นคนเดียวบ้างนะครับ ก็เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เพื่อนของผมนะครับ ชวนเล่น Soul Knight ด้วยกันนะครับ มันเล่นออนไลน์ได้นะครับ ผมก็เลยเล่นกับเพื่อนนะครับ เป็นสองคนบ้างสามคนบ้างนะครับ แล้วก็สี่คนบ้างนะครับ ที่ผมเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนชวนเล่นด้วยนะครับ ก็เป็นตรงนี้ครับ เป็น Co-op Line นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับ Co-op Online นะครับ เป็นคู่มือสำหรับเล่น Soul Knight ด้วยกันกับเพื่อนฝูงถึงแม้จะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีคู่มือบอกไว้นะครับ นี่ นี่นะครับผมก็เล่นกับเพื่อนเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ เป็น Co-op Online Beta นะครับ ก็จะมีเข้าร่วมด้วยรหัสแล้วก็ host เกมนะครับ ผมกับเพื่อนเล่นประมาณเข้าร่วมด้วยรหัสนะครับ เพื่อนเพื่อนผมเล่นนะครับ ก็ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนก็สนุกมากเลยนะครับ เล่นด้วยกันสองคนสามคนนะครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ ผมก็เล่นสนุกมากนะครับ <coughs> มานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเล่น เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ รอบนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ เล่นคนเดียวนะครับ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ กดเลยครับ เกมใหม่นะครับผมลืมบอกไปนะครับว่าเกม Soul Knight เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ เขาอัปเดตมานะครับสองรอบแล้วนะครับ นี่คือรอบที่สองนะครับ ที่เขาอัปเดตนะครับ ก็เป็นการอัปเดตใหม่นะครับสองรอบนะครับ นี่คือรอบสองนะครับ ก็มีอะไรใหม่ๆหลายอย่างนะครับ นี่นะครับมีตัวละครเยอะมากนะครับ ก็มีแบบนี่ครับเท่ๆ กวนอู ยุนชางนะครับ มีโอ้ตัวละครหลายตัวให้เลือกนะครับ สุดยอดมาก น่าซื้อมากนะครับ มันจะมีเสียตังค์นะครับ กับเสียเหรียญนะครับ ข้างบนนะครับ นี่นะครับ ผมก็อยากซื้อทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันดูเท่ดีนะครับ นี่มีตัวหลายตัวเลยครับ เราก็สามารถดูวิดีโอนะครับ แลกกับเหรียญสีฟ้าได้นะครับ เพื่อมาซื้อไอตัวละครบางตัวนะครับ ที่สามารถซื้อได้นะครับ นี่นะครับ มีทักษะจำกัดเวลาแล้วก็หน่วยเงินนะครับ skin นะครับ โอ้โห เยอะมากครับ เป็น skin ไม่ใช่ตัวละครครับ เป็นแบบ เป็น skin นะครับ เยอะมาก ยอดเลยเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค โอ้ นี่มันตัวใหม่นะครับ ฮวนซงฮัน ฮวนซงฮันเซงนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นตัวใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวประหลาดของ Soul Knight อารอนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อตัวใหม่นะครับ ผมก็ผมก็เล่นตัวนี้กับตัวนี้กับเพื่อนเหมือนกันนะครับ เล่นตัว สองเออสองตัวนี้นะครับ เล่นกับเพื่อนเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ซื้อตัวใหม่เพิ่มนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ เพราะข้างนอกเขา เอ่อทำงานกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่น เอ่อ ตัวนี้ครับไป ตัวเดิมนะครับ เล่นตัวเดิมนะครับ โอเค นี่ครับราคาหัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไป โหมดเลเวลนะครับ อ๋อ มีโหมดเพิ่มเติมแล้วก็โหมดฤดูกาลนะครับ เอาโหมดเลเอาโหมดเลเวลก่อนนะครับ มา กูสามารถรับรางวัลในห้องใต้ดินได้หลังจากเล่นความท้าทายที่เกี่ยวข้องจบ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ มา โอ้ มาแล้วครับ ยิงเลย โอ้ ระวังครับ ระวัง มีลิงกับรูปปั้นนะครับ แล้วก็นี่จัดการลิงก่อน เออ เรียบร้อยครับ ล้าง อืม เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อนนะครับ ว่ามีอะไร เทวรูปของโจรนะครับ โยนเหรียญให้เทวรูป ยิงขึ้นแสงที่ดึงศัตรูเข้ามาใกล้ และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของคุณ โอเคนะครับ ก็อยากจะซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าตังค์ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องทางขวานะครับ อุ๊ มาแล้วครับ ตู้ยิงก่อน โอ้จัดการครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ล้าง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องตรงนู้นก่อนนะครับ เราไม่ได้ไปดูทีนะครับ โอ้ ธนูนะครับโอ้สุดยอดมาก แล้วก็มี ปืนพกนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูล่างก่อนนะครับ ดูตรงนี้ครับนี่ อ๋อยังมีอยู่อันนี้ยังมีอยู่นี่ครับ เล่นต่อนะครับ ห้องนี้มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไป ผลเลือกบัฟนะครับอันนี้อาวุธ อาวุธประชิดสามารถตีกระสุนกลับไปได้แล้วก็มีอันนี้ครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูเกราะหนึ่งแต้มเมื่อคุณถอนบัฟของศัตรู เกราะฟื้นฟูทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อหมดเอฟเฟกต์ทำงานหนึ่งครั้งทุกหกสิบนาที อืม เราจะเอาไหนดีนะ เอานี้กันครับอืม อาวุธประชิดสามารถตีกระสุนกลับไปได้นะครับ โอเคครับด่านเลเวลหนึ่งถึงสองนะครับมาเล่นกัน โอเคครับยิงกันเลย นี่ครับรัวๆไปหลบกระสุนบ้างนะครับ โอ้ ตอนนี้เลือดก็ยังเหมือนเดิมนะครับอุ้ย หลบกระสุนครับ ยิงมาครับ เรียบร้อย หินนี่มีอะไรนะครับ อู้ ไม้คาดนะครับ โอ้โห ผมว่าเอานี้ดีกว่าครับโอเค แล้วก็ปืนนะครับจัดไป นี่ เตรียมพบศึกหนักนะครับ เราจะเตรียมไม้กระทาธรรมชาติไปเลย นี่เป็นไงครับโอ้โหแรงมากนะครับ อุ้ย นี่อุ้ยระวังระเบิดครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหมาครับ อุ้ยระวังครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องทหารรับจ้าง ร่วม โปรดหยอดสิบเก้าเหรียญเพื่อค่าจ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะจ้างหุ่นยนต์นี้มาช่วยเรานะครับ เดี๋ยวเราไปจุดวาร์ปมันก่อนนะครับ คุณสามารถเลือกสัตว์ต่างๆได้โดยการ เตะเอ้ยแตะที่สัตว์เลี้ยงในห้องเล่นนะครับ นี่ครับนี่เป็นเครื่องขายอาวุธนะครับสิบสองเหรียญโอเคมีอะไรครับ โอ้ เป็น เป็นแบบ ที่เป่าลูกดอกนะครับ อุ้ย โอ้โห นะครับมี โอ้โหมีตัวตัวใหม่นะครับเป็นตัว ยิงธนูได้นะครับเราต้องคอยหลบนะครับ โอ้โหครับตัวนี้ไม่ตัวนี้ยังมีอีกนะครับ อุ้ย เรียบร้อยครับ มาครับ เก็บกล่องก่อนนะครับ โอเค เออยังไม่เอาดีกว่านะครับยังไม่หลอมอาวุธนะครับ เอานี้กันเอาอันนี้แล้วกันนะครับ นี่แหละครับอุ้ยเวอร์ชันฟื้นฟูใหญ่นะครับ นี่มาครับยิงต่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปห้อง เอ่อ ตรงนี้กันนะครับ เป็นห้องซ้ายมือ โอเค อะไรนะครับ โพชั่นพลังงาน เอาเลยครับ มันหมดพอดี มีศัตรูรออยู่นะครับ จัดการมันเลย โพชั่นหมดพอดีนะครับ มาครับ ล้างครับ มาเดี๋ยวเราไปดูห้องบนกันก่อนนะครับ มีอะไร เจอรูปรูปหมาป่านะครับ เอาละครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นต่อคลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับ คลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะยาวเกินไปนะครับ ถ้าเราเล่นต่อนะครับ
Nope.
ผมขออนุญาตจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะครับ นี่ครับ อัปโหลดความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับ อี พี อี พี ที่ อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวผมขออัปโหลดความคืบหน้าก่อนนะครับ หรือว่าเซฟนั่นเอง โอเคครับ เซฟเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเล่นนี่ครับ มันจะมี
Nope.
เกมล่าสุดโหมดเลเวล หนึ่งถึงห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะครับ โอเคครับ เราเซฟเอาไว้แล้ว เดี๋ยวว่า แต่ว่าคลิปนี้มันถ้าเล่นต่ออาจจะยาวเกินไปนะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
Nope.
ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ และก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไร หรือว่าอยากเล่นเกมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ รับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอเหล่านี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ